สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งห้ามการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นอกจากนี้แล้ว ดิฉันยังอยากจะขอให้มีการกำหนดกำหนดข้อยับยั้งมี safeguard ค่ะในทุกขั้นตอน เพื่อชี้แจงยืนยันต่อสาธารณะเลยว่าจะต้องมีการทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเพียงแค่การพัฒนากติกา เป็นการแค่ปรับปรุงระบบ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ท่านประธานคะ ในการปรับกติกาเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เราไม่อาจจะรื้อเสาหลักของบ้านเมืองได้ค่ะ ด้วยเหตุผลหลักๆสามประการดังต่อไปนี้ เหตุผลที่หนึ่งค่ะ พระมหากษัตริย์คือศูนย์รวมจิตใจของชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประมุขของชาติของรัฐ ตามที่ตัวบทกฎหมายกำหนดเท่านั้น แต่พระองค์เป็นประมุขแห่งจิตใจ